มูลนิธิกระจกเงา ร่วมกับโรงเรียนสอนภาษา Chinese Pop Up และไทย ซี ซี ที วี
ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้สถานีโทรทัศน์ไทย ซี ซี ที วี มีโครงการดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ
ร่วมกันทำโครงการดีๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนภาษาจีนให้กับผู้ด้อยโอกาส โดยการบริจาคหนังสือมือสองที่เป็นภาษาจีนทุกชนิด ทั้งแบบเรียนและหนังสือทั่วไป เพื่อมอบให้กับผู้ที่ต้องการเรียนภาษาจีน แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์
และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่สถานีโทรทัศน์ไทย ซี ซี ที วี จัดขึ้นยังไงพวกเราอย่าลืมช่วยกันนะครับส่งต่อช่วยกันบอกให้เพื่อนๆร่วมมือกันส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
โดยสามารถส่งมาได้ที่สถานีโทรทัศน์ไทย ซี ซี ที วี หรือสถาบันสอนภาษา Chinese Pop Up
ยังมีน้องๆผู้ด้อยโอกาสอีกจำนวนมากเลยทีเดียว ที่อยากเรียนรู้ภาษาจีนครับ ส่วนใครที่อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่ Facebook ของสถานีโทรทัศน์ไทย ซี ซี ที วี ของเราได้ตามนี้เลยนะครับ
และสำหรับเพื่อนๆชาวโซเชียล เพียงกดไลค์เป็นสมาชิกเพจ TCCTV กดไลค์โพสต์กิจกรรม และแชร์ให้กับเพื่อนๆรู้ ง่ายๆเพียงเท่านี้คุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมไปกับเราแล้ว หนังสือเล่มเก่าของคุณอาจเปิดโลกใหม่ให้กับใครบางคน